วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี เดินทางไปเยี่ยมชมและติดตามการดำเนินงานของโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ณ เรือนจำชั่วคราวหนองกระทิง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง